สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังมาได้หลายปีละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็คิดว่าอาการตัวเองดีขึ้น 99% ละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่หายไวๆดังนั้นพวกข้อมูลเนี่ยผมก็อยากหา เพื่อที่อยากจะให้ตัวเองหายไวๆนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงกาวิสคอนเนี่ยคนท้องกินได้หรือเปล่า พอดีภรรยาผมเพิ่ง ให้กำเนิดลูกผมขึ้นมานะครับ ก็เลยสนใจในเรื่องนี้ขึ้นมา คือปกติผมไม่เคยสนใจเรื่องคนท้องกับ กาวิสคอนเลยเนาะ เพราะว่ามันไกลตัวไป แต่นี่ภรรยาก็เพิ่งคลอดลูกก็เลย ลองหาข้อมูลในเรื่องนี้มาดูนะครับผม ก็ ผมเองก็ได้เข้าไปถามในเพจกาวิสคอนไทยโดยตรงเลยนะผม เพจกาวิสคอนไทยนี่ก็คือเท่าที่ผมเข้าใจนะ เขาเป็นเพจที่นำเข้ากาวิสคอนมาขายในไทยนะครับผม ข้อมูลก็ต้องปึกแน่นอนนะฮะ ก็นี่คือคำตอบที่เขาตอบกลับมานะผม สามารถรับประทานได้ทุกสูตรเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการ ทั้งนี้เนื่องจากคุณแม่ตั้งครรภ์จะมีสภาวะที่ต่างกัน แนะนำปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์เพิ่มเติมก่อนรับประทานยานะคะ สรุปนะครับ คือทานได้ทุกสูตร แต่ก็ต้องปรึกษาหมอด้วย แต่เดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวคลิปจะสั้นไปนะครับผม ผมก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งไปเจอในเพจเภสัชแม่ลูกอ่อนนะครับ ซึ่งพูดถึงประเด็นกาวิสคอนกับคนท้องได้ละเอียดมากๆ ซึ่งตัวของแอดมินในเพจเนี่ยก็ได้ส่งเมลไปถามกาวิสคอนโดยตรงเหมือนกัน ซึ่งคำตอบที่เขาได้เนี่ยเขาได้ละเอียดมากกว่าผมมากๆเลยนะครับผม ซึ่งก็ยาวมากๆ ใครอยากไปอ่านเต็มๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ผมขอคัดบางส่วนมาอ่านนะครับผม ซึ่งกาวิสคอนเนี่ยก็ได้ตอบเมลของแอดมินตอบกลับมาว่ากาวิสคอนสามารถใช้ในหญิงตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย และโซเดียมคาร์บอเนตในกาวิสคอนไม่ส่งผลต่อหญิงตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ แล้วก็ในปี 1988 เนี่ยทดสอบกับหญิงมีครรภ์ 50 คนในประเทศฝรั่งเศสยืนยันว่ากาวิสคอนมีประสิทธิภาพดีปลอดภัยและสามารถใช้ได้ดีกับในหญิงมีครรภ์นะครับผมนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมนำมานะครับ ใครอยากอ่านเต็มๆเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็มีเนื้อหาที่แบบจัดเต็มลึกมากๆเลยครับผมสรุปนะครับกาวิสคอนเนี่ยคนท้องกินได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าใครคิดมากเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาเภสัชกรหรือว่าแพทย์ประจำตัวก่อนนะครับผม ก็ต้องขอบคุณเพจเภสัชแม่ลูกอ่อนมากเลย ที่ทำให้ได้คำตอบสักทีนึง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ